สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนิทานเรื่อง ขอทานกับพระพุทธองค์ กาลครั้งหนึ่ง มีขอทานคนหนึ่ง ออกขอทานทุกวัน เขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติ เพราะฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเสบียงกรังและตุนเอาไว้ แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปี ยุ้งฉางของเขาก็จะมีเพียงข้าวสารนิดหน่อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น วันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุ คืนวันหนึ่งเขาแอบอยู่มุมหนึ่งของบ้าน และจ้องไปที่เสบียง ในที่สุดเขาก็เห็นหนูตัวใหญ่มาขโมยกินเสบียงของเขา เขาโกรธมาก ตะโกนไปที่เจ้าหนูว่า บ้านคนรวยมีอาหารตั้งเยอะแยะ ทำไมเจ้าไม่ไปกิน ทำไมจึงเจาะจงมากินอาหารของข้าที่กักตุนด้วยความยากลำบาก เจ้าหนูตอบว่า ชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่แปดส่วน เดินให้ทั่วหล้าก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถัง ขอทานถามเจ้าหนูว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เจ้าหนูตอบว่า ข้าก็ไม่รู้ ถ้าเจ้าอยากรู้ เจ้าลองไปถามพระพุทธองค์สิ ขอทานได้ยินดังนั้น จึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปทางทิศตะวันตก เพื่อถามพระพุทธองค์ว่าเหตุผลใดเขาจึงมีชะตาชีวิตเช่นนี้ ขอทานออกเดินทาง เขาขอทานระหว่างเดินทาง เขาเดินทางไปไกลมาก วันหนึ่งเขาเดินจนฟ้ามืด พบกับบ้านคนหลังหนึ่ง จึงรีบไปเคาะประตู มีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไร เขาบอกว่าขอข้าวกินหน่อย พอดีเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาเห็นเข้า ก็เลยถามขอทานว่า มืดอย่างนี้แล้วทำไมถึงยังเดินทางอยู่อีก ขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้กับเศรษฐีฟัง บอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้น รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน ให้เสบียงและเงินกับเขาจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น เศรษฐีเล่าว่า เล่าเหตุผลให้ฟังว่า ลูกสาวของข้าอายุสิบหกแล้ว จนป่านนี้ยังพูดไม่ได้ ขอทาน และขอลองให้ขอทานช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วย เศรษฐีเคยสาบานไว้ว่า ใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวของเขาพูดได้ เขาจะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนคนนั้น ขอทานได้ฟังดังนั้น คิดว่าไหนๆก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว ก็จะถือโอกาสช่วยถามให้ก็ได้ ขอทานจึงรับปากเศรษฐีว่าจะถามให้ ขอทาน เดินทางผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า เดินทางไปถึงภูเขาลูกหนึ่ง เห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ก็เลยก็เลยเดินเข้าไปขอน้ำดื่ม ในวัดเห็นพระแก่รูปหนึ่ง ถือไม้เท้าดีบุก ท่าทางจะชรามาก แต่ดูกระฉับกระเฉง พระชราให้น้ำเขาดื่ม แล้วบอกให้เขาพักผ่อนสักครู่ แล้วถามขอทานว่าจะไปไหน ขอทานบอกจุดหมายที่จะไป พระชรารีบจับมือขอทานไว้และพูดว่า ข้าขอร้อง เจ้าต้องช่วยถามคำถามพระพุทธองค์ให้หน่อย ข้าฝึกฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้ว ตามหลักควรจะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว แต่ทำไมข้าถึงยังบินขึ้นไปไม่ได้ ขอทานก็เลยรับปากพระชราจะไปถามคำถามให้ เดินทางไปข้างหน้า ผ่านหนทางทั้งห้วยหนองคลองบึง ขอทานมาถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง ในแม่น้ำไม่มีเรือสักลำ ขอทานร้อนรนใจ จะทำอย่างไรถึงจะข้ามไปได้ ขอทานร้องไห้แล้วพูดว่า หรือว่าชีวิตของข้าจะต้องลำบากเช่นนี้หรือ ทันใดนั้น เต่ายักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เต่าแก่พูดภาษาคนได้ และถามขอทานว่า ทำไมเจ้าจึงมานั่งร้องไห้ที่นี่ ขอทานเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เต่าแก่พูดกับเขาว่า ตัวข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมาพันปีแล้ว ตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปได้แล้ว แต่ทำไมถึงยังเป็นแค่เต่าแก่ๆตัวหนึ่ง ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ช่วยถามให้ข้าด้วย ข้าจะให้เจ้าขี่ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง ขอทานรับปาก ด้วยความดีใจ จากนั้นขอทานเดินไป จำไม่ได้ว่าอีกกี่วัน แต่ก็หาพระพุทธองค์ไม่เจอ ในใจคิดว่าพระพุทธองค์อยู่ไหนนะ แดนสุขาวดีน่าจะถึงแล้ว ขอทานเสียใจมาก แล้วผล็อยหลับไปในที่สุด ทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็ปรากฏองค์ขึ้น ขอทานดีใจมาก พระพุทธองค์ถามขอทานว่า เจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่ไหม ขอทานตอบ ใช่เจ้าค่ะ ข้าน้อยจะถามคำถามหลายคำถาม หวังว่าพระพุทธองค์จะอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้ พระพุทธองค์ตอบว่า ได้สิ แต่มีเงื่อนไขนะ เจ้าถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่มีใครถาม ถามเกินสามคำถามมาก่อน ขอทานตอบตกลง ในใจคิดว่า ข้าจะถามคำถามไหนดี ขอทานรู้ว่าคำถามของตนเองช่างไม่มีความสำคัญเอาเสียเลย เต่าแก่เข้าฌานมาพันปีแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย คำถามของเขาน่าจะสำคัญ พระชราก็ปฏิบัติตนมาห้าร้อยปี ซึ่งก็น่าจะลำบากมาก คำถามของเขาก็น่าจะสำคัญกว่าของตน ลูกสาวเศรษฐีช่างน่าสงสารนัก พูดไม่ได้แล้วจะแต่งงานได้อย่างไร คำถามของเขาก็ดูน่าจะถาม และขอทานจึงไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่หนึ่ง พระพุทธองค์ตอบว่า เต่าแก่ เป็นเพราะเต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมัน ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ ในกระดองของเต่า มีไข่มุกราตรีอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ด ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะกลายเป็นมังกรบินได้ คำถามที่สอง พระพุทธองค์ตอบว่า พระชราถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจพะวงแต่ว่าไม้เท้าของตนเป็นของวิเศษ ใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นแค่หนึ่งที บนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้าทิ้ง เขาก็จะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ขอทานดีใจมากจึงถามคำถามที่สาม พระพุทธองค์ตอบว่า ถ้าเด็กสาวได้พบคนที่เธอรัก เธอก็จะพูดได้เอง ทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็ได้หายไป ขอทานตื่นขึ้นรู้สึกว่าปัญหาของตนเองไม่มีอะไรสำคัญ กลับไปเป็นขอทานตามเดิมดีกว่า ว่าแล้วจึงเดินทางกลับ ขอทานกลับมาถึงริมแม่น้ำ เต่าแก่คำนวณว่าขอทานน่าจะมาถึงแล้ว จึงรีบถามว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่างไร ขอทานตอบว่า เจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อน ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าพาขอทานข้ามแม่น้ำไป ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าได้ฟังก็เข้าใจทันที จึงถอดกระดองออกและยกให้ขอทาน และพูดว่า ในนี้มีไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด เป็นของที่หาค่าไม่ได้ สำหรับข้ามันไม่มีประโยชน์แล้ว ข้าขอยกให้กับเจ้า เต่าแก่ จากนั้นเต่าแก่จึงกลายเป็นมังกรบินหายไป ขอทานเอาไข่มุกราตรีทั้ง ยี่สิบสี่ เม็ด รีบเดินทางกลับมา ถึงบนเขาและพบพระชรา พระชราถามว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่างไร ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชราได้ฟังดังนั้นดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ขอทาน พระชรา จากนั้นพระชราจึงขี่เมฆขึ้นท้องฟ้าหายไป ขอทานเดินทางมาถึงบ้านเศรษฐี ทันใดนั้น ลูกสาวเศรษฐีก็วิ่งออกมา และตะโกนเสียงดัง ว่าคนที่ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้วท่านพ่อ เศรษฐีก็วิ่งออกมา เขาตกใจมากที่อยู่ๆลูกสาวพูดได้ ขอทานถ่ายทอดคำตรัสของพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้นดีใจมาก จึงขอยกลูกสาวให้แต่งงานกับขอทาน ความรักที่ให้ออกไป ความรักก็จะย้อนกลับคืนมา ความสุขที่ให้ออกไป ความสุขก็จะย้อนกลับคืนมา คิดเผื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนคิดถึงคุณ นี่คือเหตุและผล นี่คือกฎเกณฑ์ เมื่อฟังนิทานเรื่องนี้จบ มีสองทางเลือกให้กับท่าน หนึ่ง ท่านเผยแพร่ออกไปอย่างเต็มความสามารถ ทำให้โลกนี้มีความรักเพิ่มขึ้น สอง ท่านไม่สนใจเสมือนว่าท่านไม่เคยได้ยินมัน การแบ่งปันเล็กๆ จะสามารถส่องสว่างให้แก่ชีวิตคนมากมาย คนที่มีความฝันจึงทำให้ยิ่งใหญ่ การกระทำที่ยิ่งใหญ่ทำทำให้ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้ของท่านก็จะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลง ขอให้ท่านกระจายความรักของท่าน ซึ่งจะช่วยให้คนส่วนใหญ่เติบโตขึ้น ขอบคุณที่ฟังนิทานครั้งนี้ นิทานนี้จนจบนะคะ สวัสดี